สวัสดีครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวทุกงวดนะครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนเลขหกตัวตรงออกหนึ่งเจ็ดแปด สองหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแปด สองหนึ่งหก เลขสามตัวบนออกสองหนึ่งหก สองหนึ่งหก เลขสองตัวล่างออกแปดสอง แปดสองฟังอีกครั้งนะครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขสามตัวบนออกสองหนึ่งหก เลขสองตัวล่างออกแปดสอง แปดสองครับขอทุกท่านโชคดีนะครับเรามาดูผลหวยลาวย้อนหลังกันครับงวดวันที่สิบสามกันยายนเลขสี่ตัวออกเจ็ดแปดศูนย์เก้างวดวันที่เก้ากันยายนเลขสี่ตัวออกเจ็ดสามเจ็ดเก้างวดวันที่หกกันยายนเลขสี่ตัวออกแปดหนึ่งศูนย์สองงวดวันที่สองกันยายนเลขสี่ตัวออกหนึ่งเจ็ดสามสี่และงวดวันที่สามสิบสิงหาคมเลขสี่ตัวออกเจ็ดสองหกหนึ่งครับ